ครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมปังปอนมีเนื้อหาสาระมาฝากเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือ E-Signature โดยใช้โปรแกรม Adobe Acrobat Reader DC นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่จะมาช่วยทุกท่านเซ็นหนังสือราชการอิเล็กทรอนิกส์ในกรณีที่ท่านติดราชการไม่ได้อยู่สำนักงาน แต่มีเอกสารสำคัญที่ต้องเซ็นต้องลงนามนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากการเปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ในเครื่องของท่านถ้ายังไม่มีโปรแกรม Adobe Acrobat DC นะครับ ท่านต้องติดตั้งก่อนนะครับ วิธีการติดตั้งก็ง่ายๆนะครับ เข้าไปที่หน้าเบราว์เซอร์ไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าโหลดโปรแกรม Adobe Acrobat DC นะครับ มา พิมพ์คำนี้นะครับ พิมพ์ตามผมนะครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำสำหรับท่านที่ยังไม่มีพื้นฐานนะครับ ยังไม่มีพื้นฐานสำหรับท่านที่รู้แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า พอพิมพ์คำนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา อ่า เลื่อนลงมา แล้วมาคลิกเลือกนะครับ ดาวน์โหลดโปรแกรมเข้ามาในเครื่องก่อนนะครับ เพื่อที่จะติดตั้งนะครับ Adobe Reader DC นะครับ อ่ะ เริ่มนะครับ ตามผมเลยนะครับ คลิกเลยครับ คลิกมาแล้วนะครับ ก็มาดาวน์โหลดนะครับ อ่า ดาวน์โหลดฟรีนะครับ สำหรับ Windows ช้านิดนึงนะครับ ไปช้าๆนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่มีพื้นฐาน จากนั้นก็รอนะครับ การดาวน์โหลดโปรแกรมเร็วหรือช้านะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วของท่านนะครับ ความเร็วอินเทอร์เน็ตเนาะนะครับ มาดู อ่ะ ดาวน์โหลดเลยนะครับ อ่า ดาวน์โหลดปุ๊บ จากนั้นก็รอนะครับ กำลังดาวน์โหลดมานะครับ อ่ะ พอมาที่หน้านี้ครับ ระบบก็จะถามเราอีกครั้งนะครับ ว่า อ่า เราจะดาวน์โหลดหรือเปล่า อ่า ดาวน์โหลดครับ คลิกเลือกครับ อ่า จากนั้นก็รอนะครับ ตอนนี้ ตัวที่เราจะ setup นะครับ มาแล้วนะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เข้าไป setup นะครับ เพื่อติดตั้งโปรแกรมนะครับ ซึ่งจะถูกดาวน์โหลดมาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ โดยอัตโนมัติ อ่า เจอแล้วนะครับ ตอนนี้ install เลยนะครับ พอเรามาถึง อ่า ครับ นี่คือไฟล์ที่เราจะมาติดตั้งเข้าไปในเครื่องนะครับ อ่ะ ดับเบิลคลิกเลยครับ เลือกคำว่าเรียกใช้นะครับ ของผมเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับ อ่า ครับ ของท่านก็เลือกเป็น Run นะครับ อ่า Install ใช้ จากนั้นก็รอให้เครื่องของเราติดตั้งโปรแกรมนะครับ แล้วก็รอให้เครื่องของเราติดตั้งอย่างสมบูรณ์ก่อนนะครับ เราถึงจะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ จะใช้เวลาพอประมาณนะครับ ท่านก็รอจนกว่าจะติดตั้งสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ ขั้นตอนการติดตั้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็ปิดไปเลยนะครับ ปิดไปเลยนะครับ เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครับ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มสร้างลายเซ็นกันนะครับ เราสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ อันที่หนึ่งก็คือลายเซ็นของเรานะครับ เราต้องเตรียมนะครับ สำหรับท่านที่ไม่มีพื้นฐานนะครับ ถ้าท่านมีพื้นฐานก็คือเราเซ็นลายเซ็นของเรา จากนั้นเราก็สแกนเป็นไฟล์เก็บไว้นะครับ สแกนเป็นไฟล์เก็บไว้ แต่สำหรับท่านที่ไม่มีพื้นฐาน ไม่รู้จะสแกนยังไง ท่านก็เอากระดาษ เอ สี่ นี่แหละครับ มาเซ็น เซ็นเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็ใช้โทรศัพท์มือถือของท่านถ่ายไว้นะครับ เป็นไฟล์รูปภาพนะครับ อ่า ตามตัวอย่างนี้นะครับ ผมเตรียมลายเซ็นของผมเป็นไฟล์รูปภาพนะครับ เอาแบบไม่มีพื้นฐานนะครับ ถ่ายภาพแบบใช้โทรศัพท์มือถือ แล้วก็เก็บไว้นะครับ อ่า ผมก็เตรียมไว้เพื่อที่จะใช้นะครับ อ่า ดับเบิลคลิกดูดีกว่านะครับ อันนี้คือลายเซ็นของผมที่ผมจะใช้นะครับ ผมใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายไว้ อ่า ปิดไว้ก่อนนะครับ ที่จะใช้นะครับ ทีนี้มาดูไฟล์หนังสือนะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ Word ที่เจ้าหน้าที่ธุรการนะครับ ได้ร่างหนังสือนะครับ อันนี้ขออนุญาตเป็นตัวอย่างนะครับ เจ้าหน้าที่ธุรการสมมุติว่าเจ้าหน้าที่ธุรการร่างหนังสือให้เราเสร็จแล้วนะครับ จะส่งให้เราเซ็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เจ้าหน้าที่ธุรการจะส่งให้เราก็ต้องแปลงไฟล์ Word ให้เป็น พี ดี เอฟ ก่อนนะครับ แล้วก็ส่งไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เรา วิธีการแปลงไฟล์ Word ให้เป็น พี ดี เอฟ ทำยังไงครับ ไปที่ไฟล์ครับ อ่า นะครับ เลือกที่ไฟล์นะครับ อ่า เลือกที่ไฟล์ อ่า เลือกครับ จากนั้นก็เลือกบันทึกเป็นครับ เลือกที่เมนูบันทึกเป็นนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็จะเป็น Save As นะครับ อ่า เลือกบันทึกเป็นปึ๊บ อ่า จากนั้นก็ไปเลือกตรงคำว่าเรียกดูครับ ตัวนี้นะครับ เรียกดูเพื่อที่เราจะไปเซฟไปไว้ที่โฟลเดอร์ไหนนะครับ ก็เรียกดู อ่าปึ๊บนะครับ จากนั้นนะครับก็มาบันทึกเป็นชนิดนี่นะครับ ตรงนี้มาเปลี่ยนนะครับ อ่า บันทึกเป็นชนิด อ่า จาก Word Document เราก็มาเปลี่ยนเป็น อ่า พี ดี เอฟ นะครับ เปลี่ยนเป็น พี ดี เอฟ ครับ เปลี่ยนมาเป็น พี ดี เอฟ นะครับ อ่า เลือกเลยครับ เลือก พี ดี เอฟ ไฟล์ Word ของเราอยู่ที่ไหนนะครับ เวลาเราจะบันทึกเนี่ย มัน มันก็จะไปอยู่ตรงโฟลเดอร์เดียวกันกับไฟล์ต้นฉบับนะครับ ของผมอยู่ที่ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จากนั้นพอเปลี่ยนชนิดไฟล์เป็น พี ดี เอฟ แล้วก็กดบันทึกครับ กดบันทึก ครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปดูครับไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เข้าไปที่โฟลเดอร์ อ่า นี่นะครับคือไฟล์หนังสือที่จะส่งให้ผู้บริหารลงนามนะครับ แบบด่วนเลยนะครับ เพราะผู้บริหารไม่อยู่ไปราชการต่างพื้นที่นะครับ ก็สามารถเซ็นได้เนาะนะครับ ทำยังไงครับ ก็เมื่อเราได้ไฟล์ พี ดี เอฟ หนังสือมาแล้ว คลิกขวาครับ คลิกขวา จากนั้นนะครับ เลือกเมนูเปิดด้วยนะครับ เปิดด้วย เราก็ไปเลือก Adobe Acrobat Reader DC นะครับ ไปเลือกครับ ครับ จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ เข้าสู่หน้านี้ ตอบ yes นะครับ เพราะเราเข้าครั้งแรก ก็ตอบ yes เนาะ อ่า โอเคนะครับ เรียบร้อยครับ ต้องไปสนใจนะครับ ปิดออกเลยนะครับ เราเข้าครั้งแรกนะครับ ระบบก็จะถามเราอย่างนี้แหละครับ ครับ พอเราเปิดเข้าหน้าไฟล์ของเราแล้วนะครับ เราก็มาเลือกเครื่องมือตรงนี้ครับ เพื่อที่เราจะเอาลายเซ็นของเราเข้ามานะครับ เพื่อที่จะมาใส่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ เป็นสัญลักษณ์รูปกุญแจนี่ครับ เป็นสัญลักษณ์รูปกุญแจ ท่านเลือกเลยนะครับ ท่านเลือกเลยนะครับ อ่า เลือกปุ๊บ เห็นไหมครับ ท่านี้โปรแกรมก็จะถามว่า add signature นะครับ อ่า add signature เราก็เลือกเลยครับ เลือก signature ของเรามา อ่า signature ของเราอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็มาเลือกที่เมนู image ครับ เพราะว่าลายเซ็นของเรานะครับ เราถ่ายรูปมาเนาะ เราก็ต้องไปเลือก image ครับ เราสแกนไม่เป็นว่างั้นเถอะนะครับ เราถ่ายรูปมาแบบง่ายๆนะครับ เราก็เลือกครับ อ่า จากนั้นเราก็ไปหาไฟล์ที่เราเตรียมไว้นะครับ อ่า ของผมเตรียมไว้นะครับ เราก็ไปไฟล์นะครับ ลายเซ็น ลายเซ็นอยู่ไหน อยู่ไหน ลายเซ็น ลายเซ็น อ่า ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ นี่คือไฟล์ที่ผมเตรียมไว้นะครับ ผมก็คลิกแล้วก็เปิดครับ อ่า มาแล้วนะครับ โปรแกรมนี้จะเป็น เอ ไอ นะครับ ในกรณีที่เรา ถ่ายภาพลายเซ็นของเรามานะครับ เอ ไอ จะปรับให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ พื้นหลังอาจจะ เป็นพื้นหลังที่อาจจะเปื้อนนั่นเปื้อนนี่นะครับ เอ ไอ จะตัดออกให้นะครับ โดยจะโฟกัสที่ลายเซ็นของเรานะครับ จะโฟกัสที่ลายเซ็นของเรา พื้นหลังก็จะขาวแบบนี้นะครับ จากนั้นเราทำยังไงครับ เราก็ apply ครับ อ่า เลือก apply เลือก apply นะครับ ดึง ลายเซ็นเรามาแล้วนะครับ apply ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับ ลายเซ็นของเรามาแล้ว จากนั้นนะครับ เราจะวางไว้ตรงไหน เราก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อน เลื่อนลงมา ตรงตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ เราจะวางไว้ตรงไหน อ่า นี่นะครับ เราจะเลื่อนลงมานะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาครับ ลายเซ็นที่เหมาะสมจะอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็สามารถลดขยายอะไรต่างๆได้นะครับ นี่นะครับ นี่คือลายเซ็นของเรา เราจะมาเซ็นตรงนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลายเซ็นของเรา เข้ามาใส่หนังสือราชการเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ ในกรณีที่เราต้องรับรองสำเนานะครับ เราต้องทำยังไงครับ เราต้องมาเพิ่มข้อความนะครับ การเพิ่มข้อความนะครับ สมมติอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะบอกว่าสำเนาถูกต้องแล้วก็ลงชื่อเรานะครับ เราก็มาเลือก คำสั่งนะครับ เครื่องมืออยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ มาดูมาดูนะครับ เลือกตรงไหนครับ เลือก สัญลักษณ์ตัว A นี่ครับ สัญลักษณ์ตัว A นะครับ สัญลักษณ์ตัว A สมมตินะครับ อันนี้แถมนะครับ เมนูแถมนะครับ ส่วนการทำลายเซ็นลงลายเซ็น อิเล็กทรอนิกส์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้แถมนะครับ กรณีที่จะต้องรับรองสำเนานี่นะครับ เราก็มาเลือกนะครับว่าจะทำเป็นแบบไหนนะครับ เป็น Type Text นะครับ เป็น Type Text ก็คือเป็นข้อความนั่นเองนะครับ เลือกครับ เราจะทำตรงไหนตรงนี้สมมตินะครับ อ่า ปึ๊บ สามารถพิมพ์ได้นะครับ พิมพ์ข้อความได้อ่าผมพิมพ์เลยนะครับ สำเนาถูกต้อง สมมตินะครับ สำเนาถูกต้อง สำเนาถูกต้อง ปึ๊บ ครับ ตัวหนังสือเอาตัวใหญ่ขนาดไหน อ่า อ่าเนี่ยนะครับ ตัวใหญ่ขนาดไหน สามารถเพิ่มลดได้นะครับ สำเนาถูกต้อง อ่า สามารถเลื่อนขึ้นได้นะครับ เลื่อนขึ้นได้ เลื่อนขึ้นได้ นะครับ อ่า เลื่อนขึ้นได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปึ๊บ ถ้าเราจะเซ็นอีกนะครับ สำเนาถูกต้องแล้วก็เซ็นกำกับครับ เซ็นกำกับก็ไปที่ Signature เหมือนเดิมครับ ก็ไปเลือกเอา นะครับ ลายเซ็นของเรากลับมานะครับ อ่า คลิกครั้งหนึ่งปุ๊บ คือการวาง นะครับ อ่า ปึ๊บ สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ลายเซ็นของเรา วิธีการเปลี่ยนสีทำยังไงครับ พอมาเลือกที่ลายเซ็นของเรานะครับ ก็ไปคลิกเลือกตรงนี้ครับ สัญลักษณ์ตรงนี้ เปลี่ยนสีลายเซ็นนะครับ สามารถเปลี่ยนสีลายเซ็นได้นะครับ เลือกเลยครับปึ๊บ สีดำอาจจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินครับนี่สามารถเป็นสีน้ำเงินได้นะครับ สีแดงคงไม่มีใครใช้สีแดงเนาะอ่า คงไม่มีใครเอาสีแดงนะครับอ่าก็เป็นสีดำนะครับ ท่าน อ่าทุกท่านนะครับสามารถที่จะใช้เครื่องมือเหล่านี้นะครับ มาทำเอกสารของท่านได้เลยนะครับ วันนี้ เป็นการ แนะนำเพียงหลักการนะครับ เป็นการแนะนำเพียงหลักการให้ทุกท่านนำไปใช้ประโยชน์ในการเซ็นหนังสือราชการแบบ ออนไลน์นะครับ หลังจากทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็บันทึกครับ อย่าลืมนะครับ บันทึก ไปที่เซฟนะครับ เพื่อที่เราจะส่งคืน เอกสารของเรา ไปให้ เจ้าหน้าที่ธุรการนะครับให้เจ้าหน้าที่ธุรการ เราจะเซฟไปไหนครับอ่าเราจะเซฟไว้ที่หนังสือราชการตรงนี้นะครับ เราก็บันทึกครับ อืม อ่านั่นนี่นะครับ อย่าให้ไฟล์มันชื่อซ้ำกันนะครับ อ่าสองก็ได้อ่า ลงนามแล้ว ลงนามแล้วเขียนว่าลงนามแล้ว เพื่อที่เราจะส่งกลับไปให้เจ้าหน้าที่ธุรการก็บันทึกครับ อ่า บันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะเราไปดูซิ เราไปดูซินะครับ ไฟล์ของเราเมื่อกี้ นี่ไงครับ ลงนามแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปดูครับ ครับ นี่ก็คือ เอกสารนะครับ เราลงนามแล้วนะครับ พร้อมรับรองสำเนาถูกต้องครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ มาแนะนำทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำ คลิปดีๆนะครับ สาระดีๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ